สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทบอกว่านายศรีสุวรรณจรรยาเป็นนักร้องที่สร้างความปั่นป่วน ให้คนอื่นเดือดร้อนทำตัวเป็นพระเอกเป็นผู้เสียสละทำเพื่อประชาชน ซึ่งเรื่องที่ไปร้องก็ไร้สาระอ้างว่าช่วยเหลือประชาชนโดยไม่เรียกร้องค่าตอบแทนแต่จริงๆแล้วได้ค่าเหนื่อยและเมื่อไปร้องก็มีการอ้างถึงสมาคมเพื่อเรียกความน่าเชื่อถือว่าตนมีองค์กรรองรับ ส่วนกรณีที่ศาลปกครองสั่งยุบสมาคมตนได้ยื่นเรื่องไปประมาณ 5-6 เดือนและในที่สุดชั้นไต่สวนก็ได้เชิญตัวเหรัญญิกของสมาคมไปให้ปากคำซึ่งเหรัญญิกก็สารภาพว่าตนไม่รู้เรื่องและยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสมาคมตั้งอยู่ที่ไหน พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ยังส่งคนไปตรวจสอบที่ทำการของสมาคมก็พบว่าไม่มีคนอยู่มีการล็อกกุญแจไว้และการสอบถามจากผู้ที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่เคยเห็นนายศรีสุวรรณและสมาคมมาใช้สถานที่แต่อย่างใด บอกพรรคต่างๆอย่าไปตบปากอย่าไปชกมันผิดกฎหมายให้เอากฎหมายเข้าว่าเพราะบ้านเมืองมีกฎหมายเราตัดสินใจเองไม่ได้ต้องให้คนกลางอย่างศาลมาพิจารณา พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ยังฝากถึงเหล่านักร้องว่าจะไปฟ้องร้องใครก็เป็นสิทธิ์ในฐานะประชาชนตามรัฐธรรมนูญแต่ก็มีระบุไว้ว่าอย่าไปล่วงละเมิดสิทธิ์ใครและยังให้อำนาจของผู้ถูกล่วงละเมิดไปใช้สิทธิ์ในชั้นศาลได้ย้ำว่าผู้จะไปร้องต้องมีข้อเท็จและไม่ต้องขนาดว่าจะต้องเป็นไปตามคำร้องทุกเรื่องแต่ต้องมีข้อเท็จจริงให้ดำเนินการวินิจฉัย พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ยังบอกว่าเนื่องจากการพิจารณายุบสมาคมของกรมการปกครองมีความล่าช้าเพราะดึงเวลามาจนยุบสภาหรือรอให้ตนหมดหน้าที่สสจึงให้เลขาธิการกรรมาธิการโทรไปถามทำให้ตนคิดว่าต้องมีคนที่มีอำนาจในกระทรวงมหาดไทยสนับสนุนนายศรีสุวรรณแต่เราก็มีมารยาทเลยไม่ได้ถามต่อว่าเป็นใคร ก่อนหน้านี้
อดีตเลขานุการกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรนายณพลเดชมณีลังกาโพสต์ Facebook ระบุว่านายแมนรัตน์รัตนสุคนอธิบดีกรมการปกครองในฐานะนายทะเบียนสมาคมกรุงเทพมหานครเพิกถอนคำสั่งรับจดทะเบียนและใบสำคัญแสดงการจดทะเบียนจัดตั้งสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยของนายศรีสุวรรณจรรยาแล้วระบุว่าด่วนครับมีคำสั่งนายทะเบียนสมาคมกรุงเทพมหานครเพิกถอนคำสั่งรับจดทะเบียนและใบสำคัญแสดงการจดทะเบียนจัดตั้งสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยลงวันที่ 9 มิถุนายน 2566 แล้วคำแถลงระบุว่าเพิกถอนคำสั่งรับจดทะเบียนจัดตั้งสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยตามที่นายทะเบียนสมาคมกรุงเทพมหานครได้มีคำสั่งรับจดทะเบียนจัดตั้งสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยทะเบียนเลขที่จ 4785/2552 ลงวันที่ 13 พฤษภาคม 2552 สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่เลขที่ 15 ซอยปทุมคงคาถนนทรงสวัสดิ์เขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานครนั้นจากการตรวจสอบพยานหลักฐานต่างๆข้อเท็จจริงปรากฏว่ามีบุคคลผู้จะเป็นสมาชิกของสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยจำนวนไม่น้อยกว่า3คนร่วมกันยื่นคำขอเป็นหนังสือต่อนายทะเบียนสมาคมกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นท้องที่สำนักงานแห่งใหญ่ของสมาคมจะตั้งขึ้นพร้อมกับแนบข้อบังคับของสมาคมรายชื่อที่อยู่และอาชีพของผู้จะเป็นสมาชิกจำนวน 11 คนและข้อเท็จจริงปรากฏภายหลังการจดทะเบียนสมาคมว่าบุคคลที่มีรายชื่อปรากฏอยู่ในบัญชีรายชื่อที่อยู่และอาชีพของผู้ที่จะสมัครเป็นสมาชิกสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยจำนวน 3 คนให้ถ้อยคำยืนยันสอดคล้องต้องกันว่าไม่เคยเป็นสมาชิกสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยแต่อย่างใดและผู้มีรายชื่อในบัญชีจำนวน2รายให้ถ้อยคำยืนยันสอดคล้องกันว่าไม่เคยเข้าร่วมประชุมคณะผู้เริ่มก่อตั้งสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยครั้งที่ 1 ปี 2551 เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 2551 การที่นำรายงานการประชุมดังกล่าวแนบยื่นเป็นเอกสารประกอบคำขอจดทะเบียนจัดตั้งสมาคมต่อนายทะเบียนสมาคมกรุงเทพมหานครนั้นบุคคลดังกล่าวมิได้รู้เห็นด้วยแต่อย่างใดพยานหลักฐานจึงมีน้ำหนักเพียงพอที่จะรับฟังได้ว่าการยื่นคำขอจดทะเบียนสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยมิได้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 81 กล่าวคือมีจำนวนสมาชิกไม่ครบ 10 คนจึงอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 49 ประกอบมาตรา 52 แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พ.ศ. 2539 เพิกถอนคำสั่งรับจดทะเบียนและใบสำคัญแสดงการจดทะเบียนจัดตั้งสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยทะเบียนเลขที่จ 4785/2512 ลงวันที่ 13 พฤษภาคม 2552 ก่อนหน้านี้
เลขาธิการสกสส
นายวิญญัติชาติมนตรี
ได้เข้ามาติดตามความคืบหน้ากรณีการแจ้งความกล่าวโทษให้สืบสวนสอบสวนดำเนินคดีกับนายศรีสุวรรณจรรยาเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2565 ต่อพนักงานสอบสวนที่สน.ทุ่งสองห้องจากกรณีที่นายศรีสุวรรณยื่นร้องกกต.เมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2565 กล่าวหาพรรคเพื่อไทยและบุคคลอื่นขอให้มีการยื่นยุบพรรคเพื่อไทยจากการแถลงนโยบายค่าแรงขั้นต่ำ600 บาทต่อวัน จึงน่าเชื่อได้ว่านายศรีสุวรรณได้กระทำการเข้าข่ายรู้ว่ามิได้มีการกระทำความผิดเกิดขึ้น แต่แจ้งแก่เจ้าพนักงานว่าได้กระทำความผิดอันน่าจะเป็นการแจ้งความเท็จโดยจะเป็นการเพื่อแกล้งให้บุคคลรับโทษด้วยหรือไม่นั้นล่าสุด
นายวิญญัติชาติมนตรี
เดินทางมาที่สน.ทุ่งสองห้องเปิดเผยว่าพนักงานสอบสวนสน.ทุ่งสองห้องและผู้กำกับดำเนินการตามความยุติธรรมอย่างรวดเร็วโดยพนักงานสอบสวนทำหนังสือแจ้งมายังตนว่าตามที่ท่านได้แจ้งความร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีกับนายศรีสุวรรณจรรยาในความผิดฐานรู้ว่ามิได้มีการกระทำความผิดเกิดขึ้นแจ้งข้อความแก่พนักงานสอบสวนหรือเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญาว่าได้มีการกระทำความผิดซึ่งเป็นเพื่อการกลั่นแกล้งให้บุคคลใดต้องรับโทษหรือรับโทษหนักขึ้นแจ้งหรือกล่าวหาพรรคการเมืองหรือบุคคลใดว่ากระทำความผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนี้ต่อคณะกรรมการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐโดยรู้อยู่ว่าเป็นความเท็จ พนักงานสอบสวนขอแจ้งความคืบหน้าผลการดำเนินการของพนักงานสอบสวน
เมื่อประมาณปลายเดือนเมษายน 2566 พนักงานสอบสวนได้รับผลการพิจารณาคำร้องของนายศรีสุวรรณจรรยาที่ร้องเรียนต่อกกต.ให้ยุติร้องเรียน ต่อมาได้ออกหมายเรียกผู้ต้องหาครั้งที่ 1 และนายศรีสุวรรณจรรยามารับทราบข้อกล่าวหาเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2566 ผู้ต้องหาให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาและอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อมาให้การเพิ่มเติมในภายหลังนายวิญญัติบอกว่านักร้องก็ขอให้ระวังสำหรับการใช้สิทธิ์ตนยอมรับว่าทุกคนมีสิทธิเสรีภาพตามกฎหมายแต่การใช้สิทธิเสรีภาพดังกล่าวต้องตรวจสอบข้อมูลและอย่าเป็นการกลั่นแกล้งการกระทำดังกล่าวก่อให้เกิดความไม่สงบในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายและให้เกิดความแตกแยกและเกิดผลสะท้อนการสร้างภาระให้กับเจ้าหน้าที่เกินกว่าเหตุเพราะเป็นผลกรณีนี้จากการเป็นกรณีตัวอย่างให้เห็นว่าพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหาจนแปลกใจที่ศรีสุวรรณได้เดินทางเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาแบบเงียบๆตอนนี้ศรีสุวรรณเป็นผู้ต้องหาในคดีแจ้งความเท็จเพื่อที่จะแกล้งให้ผู้อื่นได้รับโทษทางอาญาเมื่อผู้ต้องหาให้การปฏิเสธตลอดทุกข้อกล่าวหาก็เป็นสิทธิในการต่อสู้คดีหลังจากนี้พนักงานสอบสวนส่งให้อัยการว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่ ขณะที่นายศรีสุวรรณเปิดเผยว่าได้เดินทางไปยื่นคำร้องต่อสำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กรมควบคุมโรคเพื่อชี้เป้าเอาผิดนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคหลังจากเจ้าตัวไปออกรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอของนายสรยุทธสุทัศนจินดาทางช่อง YouTube โดยในการให้สัมภาษณ์นายพิธากล่าวตอนหนึ่งถึงนโยบายสุราก้าวหน้าและรสนิยมการดื่มของตัวเองพร้อมเปิดเผยชื่อยี่ห้อและเชียร์สุราชุมชนที่ตัวเองดื่มหลายชื่ออันเข้าข่ายเป็นการโฆษณาต้องห้ามตามกฎหมายทั้งนี้ตามพระราชบัญญัติเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 2551 มาตรา 32 บัญญัติไว้ชัดเจนห้ามมิให้ผู้ใดโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือแสดงชื่อหรือเครื่องหมายของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อันเป็นการอวดอ้างสรรพคุณหรือชักจูงให้ผู้อื่นดื่มโดยตรงหรือทางอ้อมการโฆษณาหรือประชาสัมพันธ์ใดๆโดยผู้ผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกประเภทให้กระทำการได้เฉพาะการให้ข้อมูลข่าวสารและความรู้เชิงสร้างสรรค์สังคม โดยไม่มีการปรากฏภาพของสินค้าหรือบรรจุภัณฑ์ของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั้นเว้นแต่เป็นการปรากฏของภาพสัญลักษณ์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือสัญลักษณ์ของบริษัทผู้ผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เท่านั้นตามที่กำหนดในกฎกระทรวงบทบัญญัติในกฎหมายดังกล่าวกำหนดบทลงโทษไว้ในมาตรา 43 ผู้ใดฝ่าฝืนมาตรา 32 คือต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปีหรือปรับไม่เกิน 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนอกจากต้องระวังโทษแล้วผู้ฝ่าฝืนยังต้องระวังโทษปรับอีกวันละไม่เกิน 50,000 บาทตลอดเวลาที่ยังฝ่าฝืนจนกว่าจะได้ปฏิบัติให้ถูกต้องประกอบกับมีประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยวิธีการหรือในลักษณะการขายทางอิเล็กทรอนิกส์ 2513 ออกมาบังคับใช้แล้วด้วยรายการดังกล่าวมีผู้เข้าชมหลายแสนคนมีการแชร์ภาพและข้อความและนำคลิปวิดีโอไปเผยแพร่ต่อในโลกโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook TikTok Twitter และกลุ่ม LINE ซึ่งผู้ที่นำไปเผยแพร่ถือว่าผิดกฎหมายทั้งหมดสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยจึงต้องนำความมาร้องเรียนต่อสำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กรมควบคุมโรคเพื่อให้บังคับใช้กฎหมายโดยเคร่งครัดและดำเนินการเอาผิดนายพิธาและผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดตามครรลองของกฎหมายต่อไป อันหนึ่งมีการตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นอีกกรณีหนึ่งที่ทำให้นายพิธาตกม้าตายไปไม่ถึงฝันเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ได้หรือไม่ด้วย เพราะหากนายพิธาโดนทำโทษจำคุกเรื่องนี้ แม้จะรอลงอาญาแต่คุณสมบัติรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 7 บัญญัติว่าต้องไม่เป็นผู้ต้องคำพิพากษาให้จำคุก แม้คดีนั้นยังไม่ถึงที่สุด หรือมีการรอการลงโทษ เว้นแต่ในความผิดอันได้กระทำโดยประมาท ความผิดลหุโทษ หรือความผิดฐานหมิ่นประมาท
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ